เอาประโยชน์มาเอาสาระในพี่เอ้ยสิไทยไปตะพื้ตะเพื่อแบบว่าเป็นสาระหลายผมแนะนำตัวกันผมสวัสดีครับอาจารย์ทวีวัฒน์ชิดปทุมผู้เชี่ยวชาญด้านการอยู่การกินเบิงแต่หุ่นผมโหลด <laughs> ผมเชี่ยวชาญเมื่อนี้นำเสนอเรื่องการกินไข่ผมเบิงติดตามช่อง เอ่อติดตามใน เฟซบุ๊ก นะเมโซน คุณแม่ทั้ง ชนบทหรือบ้านไผ่ปะทั้งขอนแก่น คุณยายนะเมโซนนะยายเนี่ยเราลูกเราหาแต่ไข่ให้กินแล้วกับเบียร์ไข่เนาะผู้เฒ่าเนาะกินไข่ซุมือแล้วกับเบียร์บัดนี้มื้อหันเขาเฮ็ดมันสิเป็นคอนเทนต์หรือเป็นหยังก็บ่รู้แต่ว่าเบิ่งเราก็ได้ยิ้มน้ำเพิ่นนะให้โอ้ยให้อีแม่เราสุขภาพแข็งแรงเขาเฮ็ดไข่พะโล้ ไข่ลูกเขยทอดไข่ไข่ดาวไข่ต้มมาให้เรากินแล้วก็ว่ามันก็สิให้กูกินแต่ไข่เลย <laughs> คันมันมีประโยชน์มันก็บ่กินเอาซั่นว่านี่เฮาต้องกินมันเพราะว่ามันมีประโยชน์ แต่ว่าบางหมองก็ว่าบ่บ่ดีปานใดบ่มีประโยชน์พันว่าบางหมองกับพันไม่มีประโยชน์สรุปแล้วจักสิฟังบ่ได้เอาเป็นว่ากินโลดนะครับหาง่ายในท้องถิ่นเป็ดไก่ไข่เอาไม่กิน อีกสองปีถ่ายสร้างไข่ผมเด้อ ผมสิเลี้ยงเป็ดอีหลีพี่ผมไปเบิ่งแม่มันไว้แล้วเขาจะมาซื้อมาแล้วแต่ไข่โลดซั่นว่าอีหลีซะ
ไข่แม่ไข่
เออเป็ดแม่เพียนได้ขายดีบัดนี้ซุ่มเห็ดไข่เข้มไข่หยังนี่พร้อมซื้อกับเฮาตลอดเออ
ออเดอร์มีแล้ว
ออเดอร์มีแล้วเจ็บเดือดติดปัญหาอยู่อย่างเดียวตอนเนี้ยผมน่ะ
น้องจ้า
บ่มีเงินไปซื้อเป็ดมาเลี้ยงเลยตอนเนี้ยสำคัญอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไอ้ที่เลี้ยงเป็นนี่ไอ้วันเอ๊ะมันคุ้นๆว่า เฮ้ยตรง
ฮะ
เออ
มันจักปีแล้ววะสิบปีที่แล้วอ่ะ
เออสิบปีขึ้นหลังคือตอนนั้นทำบ่มีที
บ้า
เออบัดนี้มีทีแล้ว
โอ
อีพอปั่นมุ่นให้แล้ว
้อืม
มีทีแล้วแต่ติดนิดเดียว
อืม
บ่มีเงินไปเอาเมียพันมัน
อื
<laughs> รอรอก่อนรอก่อนนี่นี่ใครบัดนี้ให้กินครับ
ม โอ้ยก็กินจักเทียนะจ๊ะอีพอเอ้ย
<laughs> เอามันก็มีแนวอธิบาย
ถ่าเบิ่งก็ถ่าอยู่
คันกินซื่อๆก็จะแค้นจะหยังก็จะจืดบ่มีรสชาติแต่ว่าผู้บ่อยากเป็นไตผู้รักสุขภาพก็กินโลดแต่ว่าผมน่ะต้องใช้น้ำปลาให้ว่าเรื่องน้ำปลาอีกได้จังได๋บ่
เอาเอาเอา
น้ำปลานี่น้ำปลาบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นหรอกแต่ว่ามันก็แซ่บอีหลีน้ำปลาเป่าฮื้อนี่จักว่าขายอยู่ใดไปหาซื้อเอาขวดน้อยขวดใหญ่อย่าใส่หลายใส่หลายก็เข้มใส่หน่อยพอดีอิหยังก็ได้ให้มันมีความพอดี นะครับนี่ไข่ กินเลยมีประโยชน์ต่อร่างกายร่างกายแข็งแรง
เฉพาะเจ้าแข็งแรงเนาะ
อืม
อันมาหยังก็ว่านะอันเว้าแวะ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 อยู่นี่
อืม
มาหยัง คือได้มานั่งกินข้าวอยู่ไกลแท้
อืม อืม
ฮะ
อืม
มากินข้าว
มันเขา
ตายบ่เนี่ยพูดอ่ะมี โอ้โต้งโต้งเดี๋ยวเดี๋ยวอันรู้แล้วเพิ่นสิกินตะไคร้เพิ่นสิบ่กินกับหมู่นี่
ว่า เออ
โอ้ดีเถอะวะ
ให้เว้าอีกในบัดในคืนใครแล้ว
เออ เออ
อย่ากินไว้หลายมึงกระทากูในกูไทยคลิปอยู่ปอบมึงเอ้ยเลยจะเบิดปากคอยอันนี้ก็บ่ฮู้ฟ้าฮู้หมอกน้ำเอาน้ำเอาปันพาตีของเพี้ยนไหมเนาะ
เอาผู้ใดจะบอกก็บอกไปตัวเนาะ
การให้เกียรตินี่แหละพี่น้องส่วนที่เป็นอินฟูอินเซอร์ได้มันยากคืออย่างนี้
โอ้ดี
พี่น้อง กดให้แน่กดไลค์กดแชร์ให้แน่ เห็นบ่หาลังแทซอไทยแล้วหมู่เขากินเบิดปลาคอมันเบาหลายฮะกินมัน
โอ้อันนี้คือกินข้าวกับไข่อย่างเดียวเลยแม่นบ่ครับอย่างอื่นบ่กินเลยแม่นบ่ครับ
หาเจ้าของ กินอย่างอื่นแหละแต่ว่าตอนท้ายคลิปกับท่านทายกินไข่ไปซะมันส่งคือไปซะละ
อ๋อเอา
เศร้าทายแล้วก็นั่งบึ้มบับบึ้มบับขึ้นเลย <laughs> นะให้พี่น้องสุขภาพดีแข็งแรงเป็นสุขคน
เอาเอากินกิน อืม
ความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไม่ซนไม่ซนเออคันพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อซนไม่ซนก็ให้เป็นต้นพ่อใหญ่ต้นไส้หนาของลูกของหลาน
ให้แต่พี่น้องแข็งแรงกันวะ เดี๋ยว ถามเนี่ยไอ้พอโซนคือหยังแม่โซนคือโซนโซนคืออะไรโซน
ไม่ซน <coughs> คุณยายเด็ก
ภาษาอย่างโซน
ภาษาอีสานน่ะเนาะ
มีดอก
มึงเลยกันนี้กว่าก็เอิ้นพ่อซนแม่ซนอยู่ได้ล่ะ แต่ว่าคันซุ่มลูกเขยไปอยู่น้ำเมียนี่เขาสิเอิ้นพ่อแม่เมียน่ะเป็นพ่อซนแม่ซน
อืม
แต่ว่าบ้านผมนี่พ่อซนแม่ซนนี่ก็คือคุณตาคุณยายเด้
อืมมันกินจะเอา
เออ อืม
อืมมันสิบ่ได้ทันเขา
เออแม่นอยู่
โอเคโอเค
ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม